ผมทำงานกับศิลปินดาราเยอะมาก ส่วนมากต้องมีสองสาม take retouch สองสามอย่างนู่นนี่นั่นครับ แต่แปลกครับ ผมทำงานกับน้องนุกน้องปายนะฮะ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมทางแบรนด์ไม่สั่งแก้งานไม่สั่งอะไรเลย take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวปล่อย นี่แหละครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะน้องตั้งใจมากๆครับเพราะน้องตั้งใจมากครับ เพราะว่า ใช่ไหมครับ เพราะว่าคือ คือผมอะผมผมผมยอมรับนะคือผมผมอาจจะผมอาจจะใกล้ชิดน้องมากกว่าพี่พี เอฟ ซี นิดนึงเพราะว่าผมได้ทำงานร่วมน้องบ่อยถูกไหมฮะ แต่ความรู้สึกผมไม่ต่างกับ พี เอฟ ซี เลย ที่แรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกผมยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าน่ารักของพี่พี เอฟ ซี ว่าน้องน่ารักยังไง จนผมได้มาร่วมงานกับน้องครับ เฮ้ย น่ารักว่ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นขนาดนี้วะ พี่เชื่อไหมงานแรกของผมอะ ด้วยความที่ว่าผมอะนะ รับหลายงานผมดูแลหลายสินค้าหลายโปรเจกต์งานแรกผมจำได้เลย ผมอันนี้ผมสารภาพนะผมสารภาพนะ งานแรกอะผมก็ผมเข้าใจว่า ผมเข้าใจว่าก็เป็นงานสินค้าเหมือนพรีเซนเตอร์ทั่วๆไป ผมไม่ได้มาคุม ผมก็เหมือนเหมือนโทรมอนิเตอร์เอา ผมไม่ได้มาคุมด้วยตัวเองนะ แต่พี่รู้ไหมทำไมทำที่ทำให้ผมเอะใจ ที่ทำให้ผมต้องมาเจอน้องต้องมาอยู่กับน้อง เฮ้ยพี่มัน take เดียวผ่านเว้ย ผมไม่เคยตั้งแต่ทำงานมาพี่ตั้งแต่ทำงานมานะพี่เอ่อรับเป็น consult ที่ปรึกษาการตลาดมาแม่งแบรนด์โคตรเยอะเลย ในประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยมีใครที่ไม่สั่งแก้ ไม่เคยมีใครที่ไม่โดนทางแบรนด์คอมเมนต์ เฮ้ยพี่ แต่น้องคือคนแรกของผมเว้ยที่แม่งไม่โดนคอมเมนต์อะไรเลย ผมก็ ผมส่งไปให้ทางแบรนด์ผมดูอะ เออพี่จะมีคอมเมนต์หรือว่าแก้ไขตรงไหนไหมครับ โอ้คุณอาร์มมันดีมาก มันเป็นมันดีมากคุณอาร์มโอเคเลยปล่อยเลย ผมว่าใช่หรือวะปกติมันต้องมีสองสาม draft อะกว่าจะเสร็จอะ แต่เขาสองคนคือ take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน จนผมเฮ้ยไม่ได้แล้วผมต้องมาอยู่กับน้องแล้วผมต้องมาดูเฮ้ยน้องทำงานกันยังไงวะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ พอผมเข้ามาเท่านั้นแหละพี่ โดนตกเลยจ้านะฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนมันเพื่อฉัน
ใช่ครับ คือแบบโดนโดนตกเลยจ้าคือแบบเฮ้ยมันเป็น moment ที่แบบ คือพี่เคยไหมผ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 มอยากยกตัวอย่างอย่างการไลฟ์สดอย่างเงี้ยอ่ะไลฟ์สดที่แบบไลฟ์สดอ่ะไลฟ์ไลฟ์สดในตำนานของผมผมให้เป็นตำนานแล้วกัน ไลฟ์สดในตำนานคือไลฟ์สดในตำนานของผมก็คืออันนี้
ชอบเธอ
นะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนมันเพื่อฉัน เป็นยังไงก็
ค่ากินโกโก้ในตำนาน
ดูยิ่งทำใจ
พี่เชื่อไหม ผมไม่ได้โฟกัสงานผมเลย ผมไม่ได้โฟกัสรายละเอียดหน้างานเลยว่า detail มันเป็นยังไง ผม ผมแม่งลืมแม้กระทั่งโปรโมชั่น ทุกอย่างผมลืมหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่ผมลืมคนเดียว เจ้าของแบรนด์ก็ดูอยู่ เจ้าของแบรนด์ก็ไม่ขายของดูน้อง เจ้าของแบรนด์แบบเออคุณอาร์มมันดีจริง ๆ เลย อย่างนี้จริงๆนะฮะก็ทุกอย่างมันแบบนี่ไงมันมันมันเป็นน้องไง และทุกอย่างมันไม่ได้เป็นการแสดงมันเป็นเรื่องจริงของเขาทั้งสองคน นี่แหละครับ มันคือ มันคือที่สุดแล้วนะฮะนะนั่นแหละครับ
ก็ชอบเธอเพราะ
ผมเลยไม่แปลกว่าทำไมพี่พี่ เอฟ ซี ถึงถึงรักน้องนะครับ เพราะผมก็รัก
ก็ชอบเธอเวอร์ชันนี้
นะฮะ
ไม่ต้อง
แล้วก็น้องเป็นคนที่แบบมีมารยาททุกอย่างเลยพี่จริงๆน้องมันเป็นคนที่แบบ
เป็นยังไงก็อย่างนั้นยิ่ง
คือ เออผมบอกผมบอกได้เลยพี่น้องนุ๊กน้องปายยังไงก็ได้เป็นซุปตาเมืองไทยผมมั่นใจผมมั่นใจในเร็วๆนี้แน่ๆนะครับ เชื่อผมนะฮะ
ก็ชอบเธอเพราะแบบนี้
เนาะ ก็เนี่ย moment แบบนี้แหละ moment เนี่ยอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของ moment ผมนะเนี่ยไอ้ moment น่ารักตะมุตะมิความเป็นธรรมชาติของเขาและเธอเนี่ยพี่จะได้เห็นในไลฟ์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 นะในไลฟ์ของผมนั่นแหละครับ
เป็นยังไงก็อย่างนั้นยิ่งดูยิ่งทำใจหวั่นไหว
นะครับ เนาะ นะครับ
ไม่รู้
พอช่วงรอขึ้นเวทีก็ได้เห็นแวบๆคือแบบเขาขึ้นจอใช่ไหมอยู่ก็คืออยู่นั่งข้างหน้านั่นแหละอยู่ก็พอดีเหลือบไปเห็นนุกธนดลอยู่แบบ ป๊าดนุกก็ตรงปกนะคะทุกคน นุกธนดลก็ตรงปกเออตรงปกแบบแบบตรงปกเลยอ่ะเออ นั่นแหละอยู่ก็แบบ เอองานดีเขาหล่อเขางานดีไม่น่าหรอกค่ะสาวๆคนถึงกรี๊ดเขา เอฟ ซี ถึงแบบคลั่งไคล้แบบมันน่าหลงไหลไหมทุกคนนึกออกบ่เออเสร็จปุ๊บก็ยังเห็นแต่เสื้อไปลายๆก็ยังแบบ ก็เลยแบบเออรอรอบนเวทีดีกว่าเออรอดูแบบเวทีดีกว่าเพราะว่าตรงที่อยู่นั่งตอนนั้นอะโต๊ะข้างหน้าอยู่เขายังไม่มามันก็แบบดึงอย่างนี้เลยแบบเจอกันแบบจึ้งแบบนี้เลยอีกแบบ พอเดินขึ้นเวทีมาทุกคน ป๊าด เขาสามารถสะกดสายตาอยู่ได้นะแม่ งึดมงนี้คือแบบ พี่หนูจะบอกว่า อยู่นั่งนิ่งมากคือนั่งนิ่งมากคือแบบ อยู่ดูน่ะ คือ นุกธนดลร้องเพลงใครทำอะไรบนเวทีอยู่ไม่ได้เห็นเลยนะเมื่อคืนแทบไม่ได้ดูเลย อยู่เห็นแต่ไปไปโอริโอ มันดูไม่เบื่อแล้วมันดูมันมันมันมองเขาแล้วอยู่พี่พิจารณาไงอย่างที่บอกว่ามันค้านสายตาตัวเองมันก็ตอบคำถามในหัวในใจตัวเองปึ้งปึ้งว่า เอ้า หน้าตาเขาไม่ใช่หน้าตาในรูปเขาก็ธรรมดาบ้านๆนี่เขาไม่ได้มีอะไรพิเศษนี่นึกออกไหมแต่พอ พอฉันเห็นเขาทำไมเขา เขาคือป๊าดเป็นตาออนซ่อนแท้เขาเรียกว่า ออนซอนออนซอนหน่องออนซอนคือแบบว่า ออนซอนภาษาไทยอีหยังว่าแบบนี้ <laughs> ออนซอนนั่นแหละเออออนซอนหน่องออนซอนแห้งน่ะก็เลียวกระเบื้องอะค่ะก็กระจ้องเลยแหละคือเบิ้งเขาย่างไม่ใส่กระเบื้อง แล้วอยู่ว่ามันดูต้นคอ ต้นคอป้าดมันก็เป็นแต่เขาอยากใกล้อยู่ดอกต้นคอนั่น ต้นคอเนียนมาก เนียน ไล่ลงมากกหูถ่ายทอย ไล่ลงมามือ มือนี่เขาอายนะ มือนี่มือเราอะมือเราว่าเล็กอยู่แต่เราไม่ได้เรียวเหมือนเขา ไม่ได้แบบว่ายาวๆเรียวเหมือนเขา มือขนาดลากทุกคน ว่าการจับไมค์อะไรอย่างเงี้ย การอยู่บนเวที คือเขาสง่า น้องสง่าอีหลีทุกคน คือคือเลือดศิลปินเขาเยอะมากตอนนี้คือเขามันจากผิดจากแต่ก่อนที่เราเคยไปตามดู แต่ก่อนนี่คืออย่างอยู่ตามดูใช่ไหม อีกก็จะตามดูคลิปเก่าๆเนาะ อีกก็ต้องขออีกก็ต้องขอบ เอฟ ซี เก่าๆที่แบบว่าเขาทำคลิปลงเก่าๆลงใช่ไหมเอออีกก็ไปดูในช่องกาเล็กซี่บ้างช่องแม่ตาลช่องแม่นุ้ยช่องอะไรบ้างที่เขามีแบบคลิปเก่าๆสมัยก่อนๆที่แบบว่า น้องขึ้นเวทีครั้งแรกหรือน้องอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเลเวลมันมาแบบไกลมากเลยนะ เลเวลมันมาแบบไกลมากสำหรับคนที่เขาไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้ นึกออกไหม สำหรับคนที่เขาไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้มาตั้งแต่แรกถือว่าเขามาไกลมาก แล้วมันก็ <coughs> สมแล้วกับการที่เขาจะได้รับความรักหรือกับการที่เขาจะได้รับ พลังรักจาก เอฟ ซี ที่แบบมอบให้เขาขนาดนั้น ความพยายามเขาบ่สูญเปล่าทุกคน ความพยายามน้องไม่สูญเปล่าเลยเพราะว่า คือ นึกออกไหม จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพนักงาน หน้าตากะ คือเขาล่ะเป็นผู้สาวสำหรับเป็นเด็กหน่อยก็สิกระลึกกระหลัดแน่คือแบบว่าไม่ได้ดูดีไม่ได้อะไรเลยอย่างเราดูดีขึ้นมาได้ เขาเขาศัลยกรรมเด้เขาเฮ็ดเด้นึกออกบ่แต่เขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเขาแค่เออดูแลตัวเองขึ้นมากขึ้นก็คือแบบว่าอาจจะมีทาครีมทาอะไรดูแลผิวตัวเองมากขึ้นเออนึกออกไหม เหลือเชื่อ คือแบบ สวยมองไม่เบื่ออีบอกเลยผู้หญิงสวยมองแป๊บเดียวก็เบื่อแต่ผู้หญิงน่ารักผู้หญิงแบบอย่างเงี้ยคือมองยังไงก็ไม่เบื่อสายตาอยู่คือยังไงน้องก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาเขาอยู่บนเวที เวลาน้องอยู่บนเวที น้องจะมีเสน่ห์ น้องจะสามารถสะกดสายตาคนดูได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพัฒนาการของเขาที่เขาเอ่อ entertain คนดูบนเวทีได้สังเกตจากการที่เขาร้องเพลงร้องปึ๊บมีจังหวะอ้าว เอฟ ซี ช่วยนู่นนี่นั่นซึ่ง ถ้าดูคลิป